ไปตามถนนเพชรเกษม ทางหลวงชนบทปัตตานี 3032
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป๋าจอร์จอินดี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม
500 เมตรเลี้ยวขวา
ช้างไห้
ทางหลวงชนบทปัตตานี 3032
ปัตตานีเลยนะครับเพื่อนๆวัดดังวัดช้างไห้ นี่บรรยากาศ อีกประมาณ1 กิโลนะครับเพื่อนๆ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทปัตตานี อีก 200 เมตร วิ่งตรงต่อไป
วัดช้างไห้เพื่อนๆ หลายๆคนก็อยากจะมานะครับเพื่อนๆวันนี้ป๋าจอร์จอินดี้พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ นะครับ วัด เก่าแก่นะครับวัดในตำนาน วัดช้างไห้ นี่เราเข้า ข้ามถนนรถไฟนะครับเราเข้าวัดช้างไห้เลยนี่ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆ อยู่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เราจอดข้างนอกเนาะเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ด้านหน้าก็จะเป็น ราง รถไฟ วัดช้างไห้อยู่ ตำบลโคนโนรีเพื่อนๆอำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี วัดพัฒนาตัวอย่างปี 2526 กรมการศาสนากระทรวง ศึกษาธิการ บรรยากาศเพื่อนๆ วันนี้เรา พาอาจารย์เอฟมาบูชา เหรียญ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ มีประชาชนวันนี้วันอาทิตย์เพื่อนๆ ประชาชนมาสักการะบูชานี่วิหารสมเด็จหลวงพ่อทวด ที่เลื่องชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อทวด วัดช้างไห้ วัดวิหารหลวงพ่อทวดเพื่อนๆ องค์จริงเลยนะ Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo tassa bhagavato arahato. บูชาคาถา เดี๋ยวเราไป นี่อยู่ภายในวิหารเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดอกไม้สักการะครับ วิธีการทำบุญนะครับ ก็จะเรื่อยๆ เดี๋ยวเราทำบุญหน่อย ดอกไม้ธูปเทียน ก็เราอธิษฐานขอพรหลวงพ่อทวดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ วันนี้นี่ก็ประชากรมากราบสักการะบูชาครับ หลายๆคนที่อยากจะมา สักการะ พระพุทธรูป หล่อ ของแท้นะครับที่วัดช้างไห้เรียนเชิญเลยครับ อยู่จังหวัดปัตตานี โอเคเราก็ ไปดูอาจารย์เอ๊ะตอนนี้อาจารย์เอ๊ะมาบูชาเหรียญนะครับ อาจารย์เอ๊ะมาบูชาเหรียญ ไม่รู้ว่าได้จักเหรียญ เรามาตรงซุ้มที่อาจารย์เอ๊ะเขา บูชาเหรียญ เดี๋ยวมาเจออาจารย์เอ๊ะ นี่ก็ บูชาเหรียญ ครับ หลวงพ่อทวดเลย มาถึงวัดช้างไห้ พี่เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย โอเคตรงนี้ก็เป็น เหรียญ บูชาพระเครื่องหลวงพ่อทวดอาจารย์ทิมวัดช้างไห้ ราคาเหรียญ เพื่อนๆเห็นไหม ราคาองค์ละ เตารีดเล็ก เตารีดใหญ่ เตารีดเล็ก กลิ่งเล็ก กลิ่งกลาง กลิ่งใหญ่ อาจารย์เอ๊ะ พิมพ์เสาห้า หลังหนังสือ พิมพ์เสาห้าหลังหนังสือ พี่ได้บูชาไปกี่เหรียญแล้วครับ
เช่าไปแล้วพระบูชาองค์หนึ่งแล้วก็เตารีด
แล้วเดี๋ยว ติดต่อใครอ่ะเวลาเข้ามา รุ่น100 ปีอาจารย์ทิม รุ่น100 ปีอาจารย์ทิมเพื่อนๆ หลังเตารีด ราคาบูชา เนื้อว่านพระรอดเล็ก ราคาบูชา พระชุดเนื้อว่านปี51นี่ราคาบูชาเพื่อนๆ เนื้อว่านหลังเต่าพิมพ์ ราคาบูชาเพื่อนๆ อันนี้เนื้อว่านหลังเต่า รีดพิมพ์2ราคาบูชาเพื่อนๆ มีเนื้อว่านหลังเตารีดพิมพ์3ราคาบูชาเพื่อนๆ เนื้อว่านปลารอดใหญ่ปี51ราคาบูชาเพื่อนๆโอเคนี่ก็เป็น เหรียญ หลายๆรุ่น ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะสนใจนะครับ เรามา รีวิวให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ บรรยากาศ นะครับ พระบูชา นี่เป็นองค์หล่อหลวงพ่อทวด นะครับพระบูชาองค์หล่อ ราคาบูชาแต่ละองค์ โอเคเราก็ กิจกรรมพี่เอ๊ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพอีกเพื่อนๆวันนี้เราก็ รีวิว ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศวัดช้างไห้นะครับเรามาถึง สำนักวัด หลวงพ่อทวดนะครับ โอเคเราเดินทางกลับกรุงเทพต่อเพื่อนๆ โอเคครับสวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้